สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับวันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำไตพังไม่รู้ตัวถ้าทำ3สิ่งนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับหลายคนนะครับคอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะมากเลยนะครับว่าไปตรวจสุขภาพประจำปีมาแล้วค่าไตขึ้นนะครับการทำงานของไตแย่ลงไม่รู้เกิดจากอะไรครับหมอต้องบอกเลยนะครับว่าอาจจะมีพฤติกรรมบางอย่าง หรือว่ากิจกรรมบางอย่างนะครับที่เราทำบ่อยๆนะครับทำทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆแล้วไม่รู้ตัวนะครับว่ากิจกรรมนั้นเนี่ยมีผลต่อไตของเรา อาจจะทำให้ไตวายเนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะครับดังนั้นครับในคลิปนี้หมอหมีก็เลยจะมาแนะนำครับว่ามันมีกิจกรรมหรือว่ามีพฤติกรรมอะไรบ้างนะครับที่จะทำให้ไตของเราแย่ลงทำให้ไตของเราพังได้นะครับจะได้นำไปหลีกเลี่ยงหรือว่าทำให้น้อยลงกันนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ ข้อที่ 1 ทานอาหารแปรรูปทุกวันนะครับข้อนี้สำคัญเลยแล้วก็หลายคนเนี่ยชอบรับประทานกันด้วยนะครับต้องบอกว่าในปัจจุบันเป็นสังคมที่เร่งรีบนะครับเร่งรีบทั้งการเรียนทั้งการทำงานนะครับเร่งรีบไปหมดเลยก็จะเน้นสะดวกกันนะครับเน้นง่ายก็คือซื้อมารับประทานเลยนะครับต้องบอกว่าพวกอาหารแปรรูปต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกไส้กรอกหมูแฮมเบคอนหมูยอแหนมอะไรแบบนี้ที่เป็นสำเร็จรูปเรานำมาแบบเข้าไมโครเวฟแล้วกินได้เลยแบบนี้นะครับต้องบอกว่าอันตรายต่อไตของเรานะครับไม่ควรกินทุกวันเพราะว่าพวกอาหารแปรรูปต่างๆเนี่ยนะครับจะมีจำนวนเกลือที่มหาศาลเลยนะครับพวกเกลือโซเดียมเกลือโซเดียมเนี่ยเป็นตัวสาเหตุเลยนะครับถ้าเรารับประทานเข้าไปเยอะๆนะครับก็จะส่งผลนะครับทำให้ความดันโลหิตของเราสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะทำให้ไตของเราทำงานหนักนะครับพอไตทำงานหนักเรากินเข้าไปเรื่อยๆกินทุกวันทุกวันเช้ากลางวันเย็นนะครับกินติดต่อกันนานๆเนี่ยเป็นปีแบบนี้นะครับรับรองเลยว่าไตพังไม่รู้ตัวพอไปเจาะค่าไตออกมาเอ๊ะทำไมค่าไตขึ้นนะครับเลยดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงหรือว่าลดให้น้อยลงนะครับสำหรับพวกอาหารแปรรูปต่างๆรับประทานเป็นอาหารสดให้มากขึ้นนะครับเช่นพวกไข่ต้มปลานึ่งปลาทอดแบบนี้ก็ได้แล้วก็พยายามปรุงรสเค็มให้ลดลงนะครับเติมเกลือเติมน้ำปลาให้น้อยๆแบบนี้นะครับก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพไตที่ดีครับข้อที่ 2 สูบบุหรี่จัดนะครับข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับแล้วก็หลายคนไม่รู้นะครับว่าบุหรี่เนี่ยเป็นตัวการเลยครับที่ทำให้เกิดไตวายไตเสื่อมได้นะครับหลายคนนะครับคุมอาหารทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเกลืออาหารไม่มันไม่หวานเนี่ยครับลดหมดแล้วออกกำลังกายทุกวันแต่ยังสูบบุหรี่ทุกวันอยู่อันนี้แบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าบุหรี่เนี่ยจะมีสารพิษตัวหนึ่งนะครับที่มีผลต่อไตโดยตรงเลยครับส่งผลทำให้ไตเสื่อมลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับดังนั้นแนะนำครับว่าถ้าไม่อยากไตเสื่อมไตพังแบบนี้นะครับแนะนำให้งดการสูบบุหรี่เลยครับและค่าไตของคุณก็จะดีขึ้นได้ครับ ข้อที่ 3 กินยาโดยไม่จำเป็นนะครับ ข้อนี้เป็นสาเหตุหลักเลยนะครับที่ทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันขึ้นมาได้ครับ ต้องบอกว่าในปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ยาออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน แร่ธาตุต่างๆ ยาสมุนไพรยาแผนปัจจุบันอะไรต่างๆ โอ้โห เยอะแยะมากมายครับ ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในการซื้อรับประทาน เพราะว่ายาบางอย่างหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบางอย่างเนี่ยถ้าไม่ได้มาตรฐานหรือว่าไม่มีอย.อย่างเงี้ยนะครับ จะต้องระมัดระวังเลยครับ เพราะว่าอาจจะมีผลต่อไตของเราได้ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับที่เป็นโรคไตเสื่อมอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้ารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ดีนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ไตวายเฉียบพลันขึ้นมา และอาจจะต้องฟอกไตเลยทีเดียวครับ วิธีง่ายๆสำหรับการใช้ยาให้ปลอดภัยนะครับ แนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรทุกครั้งก่อนใช้ยานะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือคนที่มีโรคประจำตัวเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคไต ความดันเบาหวานแบบนี้นะครับ อันนี้อย่ามั่นใจว่าเรากินได้นะครับ ให้ปรึกษาแพทย์ก่อนก็จะปลอดภัยต่อไตของเรามากกว่าครับสรุปนะครับ ถ้าทำ3สิ่งนี้ทุกวันอาจทำให้ไตพังไม่รู้ตัวนะครับ ข้อแรกเลยครับนั่นก็คือรับประทานอาหารแปรรูปทุกวัน ข้อที่2ครับสูบบุหรี่จัดนะครับ สูบทุกวันแบบนี้อันนี้อันตรายต่อไตของเรามากๆเลยนะครับ ข้อที่ 3 กินยาโดยไม่จำเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาสมุนไพร ยาแผนปัจจุบันหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆ ถ้าไม่มั่นใจแนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์และก็เภสัชกรก่อนครับดังนั้นแนะนำเลยครับให้หลีกเลี่ยงการกระทำเหล่านี้นะครับ รับรองเลยว่าไตของคุณก็จะดีขึ้นแล้วก็ปลอดภัยต่อไตของเรามากขึ้นครับ แล้วก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับ และตอนนี้หมอหมีมี LINE Official แล้วนะครับอย่าลืมแอดกันมานะครับเพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบายข่าวดีตอนนี้ช่องหมอหมีเม้าท์มอยมีให้สมัครสมาชิกหรือ Membership แล้วนะครับสมาชิกจะได้รับไอคอนต่อท้ายชื่อเวลาคอมเมนต์และได้สติกเกอร์หมอหมีสวยๆเอาไว้ใช้คอมเมนต์อีกด้วยครับค่าสมาชิก50 บาทต่อเดือนใครอยากสนับสนุนช่องหมอหมีเม้าท์มอยสามารถกดสมัครกันได้เลยครับ